สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีแสงแดดอยู่เนาะค่ะ แต่ก็บ่ร้อนแรงค่ะ คุณผู้ชมอากาศเย็นสบายอยู่ค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด อ่า เป็นสงกรานต์ค่ะ คุณผู้ชม วันสงกรานต์ แต่จินตนายังนั่งทำงานอยู่บ้านอยู่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เป็นรัฐบาลไทยของเซียนอ้ายนะคะ อ่า หลายๆช่องเพิ่นม่วนเป็นสรุปโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ แต่จินตนายังยังบ่ได้ลงครบเนาะค่ะ เล็งลงไปค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้สี่ห้าคลิปนำกันแล้วค่ะ ลงไปรัวๆเลยค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะเทื่อแนวทางเขาเนาะสิได้บ่ผิดหวังค่ะ คุณผู้ชม หลังจากเที่ยวสงกรานต์มาแล้วเมื่อยๆเบิดเงินเบิดคำมาแล้วค่ะ มารับโชครับชัยค่ะ คุณผู้ชม ปีใหม่ไทยเฮาค่ะ ปีใหม่ไทย ปีนี้นะคะ คุณผู้ชมชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนแล้วก็อากาศบ่ร้อนแรงนะคะ แต่ว่า ผู้คนคือบ่ค่อยคึกคักสักปานใดค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งตามถนนเนาะที่จินตนานั่งอยู่ในบ้านค่ะ ปกติก็เสียงคึกคืนเนาะแต่คนรวมตัวกันเล่นอยู่ในจังหวัดนี่เล่นอยู่หม้องเดียวค่ะ คุณผู้ชมรวมกันเล่นอยู่ถนนเส้นเดียวกันหมดเลยค่ะ คือผู้ใดอยากม่วนต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะ เขาก็จะมีเปิดเพลงเต้นเล่นน้ำกัน ดื่มกันเนาะค่ะ แต่จินตนาไม่ได้เข้าไปหรอกค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันบันทึกเสียงเพลงบ่ได้เนาะ เสียงเพลงมันจะผิดนะคะ คุณผู้ชมผิดกฎค่ะ กันเบิ่งคลิปบ่มีเสียงเพลงเอ้ยบ่มีอ่าคือเพิ่นบ่ได้ยินเพลงเนาะค่ะ มีแต่เต้นซื่อฟ้อนซื่อๆมันก็เฮาก็เบิ่งบ่ออกเนาะค่ะ คุณผู้ชมมันบ่ครบเนาะจินตนาก็เลยบ่เข้าไปค่ะ ว่าสิไปเก็บภาพ แต่ถ้าภาพนิ่งน่ะได้อยู่ค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ย้านมันไปอ่าภาพไปมีพวกไอ้ที่กฎห้ามเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะพวกเครื่องดื่มค่ะ จินตนาก็เลยบ่เข้าไปดีกว่าตัดปัญหาค่ะ จะได้บ่ต้องหนักใจเนาะบ่ต้องมานั่งคิดหลาย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ผิดกฎมาพอแรงแล้วค่ะ คุณผู้ชม กว่าจะบืนมาฮอดกฎเอ่อจุดนี้ค่ะสามเดือนสี่เดือนค่ะ คุณผู้ชม กว่าเขาจะปล่อยให้เราเป็นเอ่อกลับมาทำช่องได้ค่ะ ก็เลยระมัดระวังเนาะค่ะเนาะค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายค่ะ เพิ่นให้แนวทางรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาลงทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ค่ะ ที่เขามาติดตามเซียนอ้ายนะคะ ทางช่องจินตนาค่ะเซียนอ้ายเดินดีอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ จะได้เห็นว่าแนวทางเพิ่นเดินดีคือจังจินตนาวาบอเนาะค่ะเนาะไม่ได้อวยนะคะ คุณผู้ชมก็คือลาวพัฒนาก็เดินดีค่ะ แต่ก็มีเข้ามีหลุดแหละค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าก็เข้ามากกว่าหลุดเนาะก็เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ สิบหก เมษายนนี้ค่ะ เล่นสงกรานต์เมื่อยๆแล้วก็มารับโชคกันเนาะค่ะเนาะอ่ามาเสี่ยงดวงกันค่ะ คุณผู้ชม ในวันที่ สิบหก ค่ะ แนวทางสีเขาสีมานสีปังกะ บ่รู้ค่ะ คุณผู้ชมกะเบิ่งเอาค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมให้เป็นแนวทางให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะค่ะเทื่อเมื่อยๆมาบ่ฝันเนาะค่ะ คุณผู้ชมมาเบิ่งแนวทางคำนวณนะคะ แต่ว่าแนวทางคำนวณกะให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ เบิ่งแล้วกะค่ะเทื่อแนวทางมันเข้าเนาะงวดนี้ค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาของเพิ่นบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม มีงวดนี้ล่ะค่ะบ่เข้าจักตัวเลย ให้ศูนย์กับหนึ่งมาเนาะค่ะ ก็ไม่เข้าเลยก็พอดีเป็นวันเกิดจินตนาพร้อมวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนาะก็เลยบ่หัน บ่อันนั้นสักปานใดค่ะ เพราะว่าจักสิหันไปทางใดค่ะ คุณผู้ชม หมุนอยู่คือหมากคังนี่ โอ้ยจะเป็นชีวิตเนาะคนเฮาค่ะ คุณผู้ชมบ่มีผู้พาจูงพายางพาประคับประคองหลายมันก็เมื่อยค่ะย่างผู้เดียวเนาะ เมื่อยๆคักๆเฮาก็พักนะคะ คุณผู้ชมพักบ้างหยังบ้าง ไปตามกระเยิ่มเจ้าของค่ะ เพิ่นว่า ไปช้าๆได้ผ้าเล่มงาม อันนี้มันบ่เป็นช้าแบบนั้นล่ะค่ะ คุณผู้ชม มันช้าแบบว่ามันเหนื่อยมันล้าค่ะ อ่ามีสติไว้ก็เมื่อยคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้น ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่ค่ะถ้าเบิ่งแล้วก็ ให้อ่ากดแชร์ไปนำค่ะ ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ให้ช่องเฮาดังขึ้นนะคะ จินตนามุ่งหวังค่ะ คุณผู้ชม ปีใหม่ไทย ปีใหม่หยังกับผ่านมาแล้วค่ะ ความสำเร็จถามว่าสำเร็จไหมที่ทำได้ทำได้สำเร็จแต่ว่าความสมหวังยังไม่มีค่ะ คุณผู้ชม สำเร็จแล้วยังบ่สมหวังดังที่ใจปรารถนาก็คือ อยากมีรายได้ค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่มีสักบาทเดียวค่ะ ไปไสก็ยากเนาะค่ะเนาะต้องมาทำงานตัวเองก็เลยลง แนวทางกับลงสาแหน่แตะกอนนี่มีห้าน้อยนำจินตนาตัดออกเลยค่ะ เพราะว่าเวลามันบ่มีเลย กว่าจะมาทำความสะอาดบ้านค่ะ คุณผู้ชม กว่าจะมารับลูกค้าอยู่ เฮ็ดทุกอย่างคนเดียวหมดเลย มันเหนื่อยค่ะ คุณผู้ชม คันบ่มีความสะอาดเฮาสิมาลงแต่แนวทางอยู่คันสิเอาไปทางเดียวเลยตัดทางนี้เฮาก็ย้านลูกค้าหายเบิดเนาะค่ะ เป็นจับปลาสองมือไว้ค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะทำทั้งสองอย่างเลย ตัดออกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ อ่าเสริมสวยก็บ่ได้อ่ เหมือนกับว่ายังไงนะคะไม่ลืมบุญคุณของเสริมสวยค่ะคุณผู้ชม จินตนาการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ามาสองคนค่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เสริมสวยอย่างเดียว ค่ะ การเลี้ยงลูกมาได้จบปริญญาตรีอยู่ค่ะคุณผู้ชม เรียนมหาลัยก็ไม่ใช่ว่าใช้เงินน้อยค่ะจินตนากับบื้นค่ะค่ะคุณผู้ชมขอขอบคุณลูกค้า ลูกค้าที่ใจดีค่ะลูกค้าที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ บางที่ขาดตกบกพร่องลูกค้าก็ดึงให้ก่อนบางที่เพิ่นกะแบบว่าช่วยเหลือเลยนะคะเป็นคือลูกคือเต่าเป็นคือน้องคือนุ่งเพิ่นจังซี่นะคะ อ่าจินตนาก็ถือว่าบุญหลายสายยาวอยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะจินตนาก็เลยบ่อยากลืมบุญคุณของเสริมสวยไม่อยากตัดไปเลยแล้วมุ่งหน้ามาทำอย่างเดียวเพราะรถก็มีค่ะ รถก็มีคือบ่ขี่ออกไปหาทำคลิปว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปอะค่ะก็เลยมันกำกวมเนาะค่ะเนาะมันมีมันไปได้ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีไม่ไม่สมบูรณ์เนาะค่ะเฮาก็ต้องเอาเงินจากตรงนี้มากินมาใช้ค่าเช่าบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็เลยอยากให้คุณผู้ชม อ่าเข้าใจจินตนาเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือลงซ่าแท้บางครั้งเนาะค่ะเฮามีลูกค้า เราจะมาทำคลิปทำผมอยู่มันก็ไม่ใช่อะค่ะคุณผู้ชมก็เลย เอาทิ้งเวลาไปซื่อๆเนาะค่ะจินตนาก็เครียดไป เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมเว้าสู่กันฟังแล้วปีใหม่บ่มีแนวเว้าเนาะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสมหวังแล้วก็มีความสุขนะคะชื่นมื่นกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมชุ่มฉ่ำด้วยรดน้ำดำหัวค่ะปีนี้ปีใหม่ไทยแล้วขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงมีเงินมีทองอย่าได้ขาดมือนะคะขอให้มีความสุขทั้งกายและใจทุกคนค่ะขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม ค่ะรัฐบาลไทยของงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายเพิ่นไห้มางวดนี้หลุดไปค่ะหลุดงวดนี้หลุดค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมางวดสิบหก มีนาเข่าอยู่ค่ะงวดนี้หลุดเนาะค่ะเนาะมาตามไม่ค่ะคุณผู้ชม หลุดก็คือให้ศูนย์กับหนึ่งบนล่างเป็นตัววิ่งค่ะแล้วก็เลขติดสอง สาม สี่ สามมีอยู่ค่ะคุณผู้ชมแต่ไปเป็นศูนย์ สามกับสาม หนึ่งเนาะไม่ใช่สาม หกค่ะบนล่างของเพิ่นค่ะ เสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสามศูนย์ก็ให้มาตรงกันอยู่ของเซียนหนองหานกับสามศูนย์ ศูนย์ สามคือกันค่ะเอางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมมาเบิ่งของงวดนี้ค่ะ <coughs> งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเห็นแล้วอย่าลืมนะคะแคปเอาไว้ดูค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะโชคขอให้คุณผู้ชม โชคดีค่ะในการเสี่ยงนะคะของเซียนอ้ายให้มาค่ะวิ่งสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ดบนล่างค่ะเลขติดสี่กับเจ็ดมีเก้า สองแล้วก็ศูนย์ค่ะเก้า สองแล้วก็ศูนย์ แล้วก็จับคู่ให้สองตัวไปกับบนล่างนะคะคุณผู้ชมมีทั้งกันหกคู่ค่ะมีสี่ เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดค่ะ สองเจ็ด เข้าตาบ่ค่ะคุณผู้ชม สี่เก้า อันนี้มักส่วนตัวเด้อค่ะ เว้าแล้วเว้าอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่รู้เป็นหยังดอกหรือว่าดวงสิมาหลังจากวันเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะวันเกิดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมหนึ่งเมษาที่ผ่านมา หรือว่าหลังวันเกิดแล้วอาจจะดีขึ้นเนาะค่ะก็ขอให้ เป็นคือว่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชม ห้าสองสี่แล้วก็ ห้าสี่เก้า ห้าศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดค่ะแนวทาง รัฐบาลไทยปกติเพิ่นบ่ให้สามตัวมาจักเทื่อค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ให้สามตัวมาตั้งสี่หางเนาะค่ะเอาลองเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะจินตนาจะเอาจ้องไว้ให้คุณผู้ชมดูคู่ประกบด้วยค่ะคุณผู้ชมอันเก่านะคะที่เอาขึ้นมาประกบคู่กันให้เบิ่งก็คือที่ผ่านมามันบ่เข้านะคะมีงวดนี้แหละที่ไม่เข้านะคะงวดนี้ขอให้เข้านะคะขอให้แนวทางจงพาคุณผู้ชมม่วนๆนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์ค่ะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ